สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องเสือพามาเที่ยวที่บ้านสุ อะไรอย่าลืมอ่ะชอบลืมอ่ะ
ไร่สุขวารี
ไร่สุวารี
ที่อำเภอ ปากช่อง
ปากช่องวันนี้น้องเสือจะมารีวิวรถไถปูนะ ต้องรีวิว
<laughs>
ขี่ในสวนไม่สนุกค่ะเพื่อนๆต้องออกมาชมโลกภายนอก ตอนนี้น้องเสือขับขี่ออกมาจากไร่นะคะ ออกมาห่างจากตัวไร่นี่ก็น่าจะประมาณ ห้า กิโลได้ ตรงที่เราขับมาจะเป็นจุด ถ่ายรูปนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนสวนดอกไม้ที่ปลูกอะค่ะ แล้วก็ให้คนเข้าไปถ่ายรูปมีค่าบริการ สามสิบ บาท คุณแม่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนบิ๊กเต้นะคะ ก็จะมีดอกไม้หลายสายพันธุ์ให้เราชื่นชมหลายสีเลย ค่าบริการถ่ายรูป สามสิบ บาทค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้แวะนะคะ เพราะว่าขี้เกียจถอดหมวกกันน็อก จบทริปนะคะ เที่ยวบ้านไร่สุขวารีปากช่องแล้วนะคะ มาติดตามตอนต่อไปเนาะว่าน้องเสือจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กันด้วยค่ะ